โอ้โห เป็นยังไง
ทำน้อยๆสิลูก ทำน้อยๆสิ
กด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก อี พี จ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยกมือสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับทุกครับครับทุกครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราจะไปไหว้พระที่เขาสมอแคงกันครับ
ใช่ครับ
ใครอยากไปยกมือขึ้น ไปกับนายกต้อมยกมือใหญ่เลย
ไปเที่ยวกันจ้า
ไม่ใช่ฟังจ้า
เอาไปเลยเดินน้ำไป เออ
งานสองเครื่องเลยนะคะ แล้วก็มาเครื่องนี้ค่ะ เอามือทำอย่างนี้นะลูกนะ โอเค ล้างมือด้านนี้แบมือแบมือแบมือแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ โอเค ถูมือถูมือเลยค่ะ แม่อุ้มไม่ไหวแล้วค่ะ อุ้มไม่ไหว อ้าวหนูล้างมือครับล้างเลย ไปกินขนมไหม
กิน
ตรงไหน ในโรงแกงกินไหมครับ
อ้าวไปน้องตำพาไปกินขนมในโรงเจเลย นี่เราทำบุญเสร็จแล้วเราก็มาโรงเจนะจ๊ะนี่
รับประทาน อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าในครัวของทางโรงเจตั้งใจ อาหารเหลือ เพราะว่าแม่ครัวของทางโรงเจตั้งใจ ทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่พอแล้ว
มันนั่งไม่ได้
อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโรงเจ
โอเค อ่าได้แล้ว
ทำอาหาร
เดี๋ยวเต้าอ้วนจะกินหมี่ซั่วโชว์ทุกคนนะจ๊ะ
อาหารเหลือ
ไม่ใกล้
เสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโรงเจตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ สาธุชนนะครับที่ตักอาหาร
เคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วย
รบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารใส่เตาถ่านนะครับ
เคี้ยว เคี้ยวด้วยอร่อยไหมคะ
แล้วค่อยตักใหม่
อร่อยสิชูมือให้ท่านผู้ชมสิเยี่ยมเยี่ยม
แม่ครัวของทางโรง
เยี่ยมอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ทำอาหารอย่างสุดฝีมือนะครับ
ผัด หมี่ซั่วบอกสิบอกคุณผู้ชมสิผัดหมี่อ่าหมี่ซั่วนะคะ
รับประทาน
อ้าว
เนี่ย
รบกวน
นี่แครอท
ช่วยตักอาหาร
อ้าวกินปลาฮังโกเปล่าอ้าวปลาฮังโกหน่อยเออกินปลาฮังโกอ้าว กินโชว์หน่อยอ่ะอ่ะอ่ะกินหมี่ซั่วต่อ เอากินหมี่ซั่วโชว์หน่อยเร็วๆอ๋อกินโชว์ท่านผู้ชมใหม่
นะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับ หากไม่ ทุกคนนะครับช่วยตักอาหาร แล้วทาน รบกวนท่านนะครับช่วยตักอาหารแต่พอทานนะครับ
อร่อยไหมคะ อร่อย
หากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่ อาหารเพราะว่าแม่ครัวของทางโรงเจ
โหทุกท่านเลย
ฝีมือ
ต้าอ้วนกินได้เลยต้าอ้วน อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วยนะเออ โอ้โหตายแล้ว
ค่อยตักใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโรงเจ
อ้าวกินผักด้วยสิกินผักด้วย
ฝีมือนะครับ
กิน
เอออ้าว โอ้โหเป็นยังไง
ทำน้อยๆสิลูก ทำน้อยๆสิ
โอ้ย
ตัดแน่หน่อย
ฮะ
ฮะ ตัดแน่หน่อย
หากไม่พอแล้วค่อยตักใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโรงเจ
โอ้ยทุกท่านเลย
ฝีมือ
เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อย
ทุกคนนะครับช่วยตัก
กินน้ำกินน้ำ อิ่มยัง
แล้วค่อยตักใหม่ อาหารเหลือแล้วเสียดายนะครับเพราะว่าแม่ครัวของทางโรงเจตั้งใจทำอาหาร
อิ่มหรือยังครับ อิ่มยัง
ไม่อิ่ม
อิ่มยัง
ไม่อิ่ม
ว้ายอิ่มแล้วแล้วพอแล้วกินเยอะไปแล้วนะ
รบกวนท่าน
พอพอพอแล้วเนาะ
ลงไง
ฮะ
ลง
กับคลิปน้องต้อมพาเที่ยวนะคะ เราไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรรบกวนทุกคนกด ถูกใจกดหัวใจกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีกันสวัสดีจ้า บ๊ายบาย